สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ Omiyage JAPAN วันนี้นะคะ เอตั้งใจจะพาทุกคนไปอัปเดตนะคะ อาราชิยามะเกียวโต ก็ตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงตามเอนะคะ ไปดูว่าอาราชิยามะหลังสถานการณ์ฉุกเฉินคนจะยังเยอะไหม แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีเริ่มจะสวยหรือยังนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงตามเอไปเลยค่ะ โอเค ออกเดินทางกันเลยนะคะทุกคนตอนนี้ ก็เราจะไปอาราชิยามะโดยจักรยานนะ <laughs> ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ก็เออยากจะพาทุกคนไปเที่ยวอาราชิยามะก่อน หลังจากนี้เอก็คงกลับมาเดินเล่นนัตโตะเหมือนปกตินะคะ เพราะว่าแดดยังค่อนข้างที่จะร้อนก็เลยเอออกมาคนเดียวก่อนน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเราจะสตาร์ทตั้งแต่แถวบ้านเอนะคะ ไปที่อาราชิยามะกัน การปั่นจักรยานไปนะคะ จากจุดตรงนี้ค่ะ แถวบ้านเอก็จะใช้เวลาประมาณเนี่ยถ้าปั่นระดับนี้ก็น่าจะ 20 นาทีนะคะ 20 นาที ถ้าเดินก็เกือบชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะว่าไป ถ้ายิ่งมีนัตโตจังด้วยอะค่ะ นัตโตจังชอบแวะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยววันนี้ ปั่นจักรยานด้วย ชมวิวด้วยนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่นอากาศกลางวันประมาณ 25 ถึง 30 นะคะ ก็เพราะว่าแดดแรงค่ะ ก็เลยยังรู้สึกว่ากลางวันร้อน แต่ว่ากลางคืนอากาศดีนะ กลางคืนแบบเปิดพัดลมก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์แล้ว นี่ หลายๆคนบอกว่าคิดถึงคลิป Uber เอนะ วันนี้เอก็เลยพาปั่นจักรยานไปด้วยเหมือนได้รู้สึกเที่ยวด้วยกันดีไหมคะ เดี๋ยวเราจะปั่นไปให้ถึงอาราชิยามะด้วยกันเลยนะเนี่ยแดดยังแรงอยู่เลยค่ะทุกคน นี่ทุ่งนาตรงนี้ยังสวยอยู่เลย ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะ แดดแรงเอเลยไม่พานัตโตจังมาเนี่ย สำหรับนัตโตยังร้อนอยู่นะคะ ไปเราปั่นจักรยานไปกัน <laughs> ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า เย้ วันนี้ถ้ามีทำงานถึง3 ทุ่มนะคะก็เลย เอจังว่างออกมาถ่ายคลิป คนเดียวได้นะลุย โอ้ ใส่แขนยาวมานี่คือกันแดดนะไม่ใช่หนาวนะคะ กันแดด อากาศแบบมีลมค่ะวันนี้ มีลมเย็นๆ ตอนนี้ญี่ปุ่นยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะคะเหมือนที่เอบอก ผู้ติดเชื้อก็คือหลักร้อยแล้วค่ะ น้อยลงมาก เหมือนที่ไทยตอนนี้ก็ ผู้ติดเชื้อน้อยลงใช่ไหมคะ ดีมาก ร้านค้าเยอะคนเยอะนะในทีวี โดยเฉพาะโตเกียว โอ้ยมีลมมีลม ลมเย็นนะเนี่ย อันนี้คือลมเย็นเย็น รถเยอะ แสดงว่าคนเยอะแน่ๆเลยค่ะ ทุกคนถ้าเสียงลมแรงขอโทษนะคะ ขี่ต้านลม นู้นฝั่งนู้นนะคะจะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นอาราชิยามะแล้ว นี่ อันนี้ต้นแปะก๊วยแน่เลยค่ะ ฝั่งนี้ เริ่มเหลืองแล้ว พฤศจิกาก็จะแบบเหลืองเต็มที่แล้วก็ร่วง ต้นแปะก๊วย สวยนะเอชอบฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่สุดเลย มันถ่ายรูปสวยอะไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จอันนี้ก็เดินนัดต่อ เท่ากับเอแบบออกกำลังกาย พอสมควรเลยนะคะ ต้องระวังรถ ไม่มีไฟจราจรก่อน โอเค รถเยอะปกติไม่เยอะนะ อากาศดีจัง เอากล้องถ่ายรูปมาด้วย อยากถ่ายรูป ตอนนี้ที่ไทยเป็นไงบ้าง ฝนตกแดดออก ใช่ไหมคะ ตอนนี้อากาศแปรปรวนเนาะ ทีวีบอกว่า ทีวีที่ญี่ปุ่นบอกว่า ปีนี้นะคะ อากาศจะหนาวเท่าเดิม เหมือนปีที่แล้วเหมือนเดิม หรือ อาจจะหนาวกว่านะ ก็ถ้าเขาบอกว่าปีที่แล้ว ช่วงเดือนมกราคมกุมภาแบบ-3อ่ะ ไม่ไหวนะ หนาวมาก ถ้าปีนี้แบบหนาวกว่าอีกก็คงแบบ โอ๊ยหนาวอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนไทยอะเนาะ เราก็แบบ ไม่ชินอากาศหนาวปะ เนอะ รถเยอะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่มองด้วยตาเปล่าก็คือคนเยอะนะ คนเยอะเลยอะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยค่ะ วันที่เอถ่ายคลิปอยู่ เห็นไหม มีคนごめんなさいありがとうございますรับรองเลยว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะ คนญี่ปุ่นต้องมาเที่ยวเยอะมากๆแน่ๆ ใกล้ถึงแล้วค่ะ อีก 5 นาทีน่าจะถึง งั้นปั่นมาประมาณ 15 นาทีไม่เกินนี้นะคะ ก็ถึง อาราชิยามะแล้ว ไกลมาก แต่เดินมากับนัตโตะ นัตโตะชอบโอเอ้ไง <laughs> ช้า เนี่ยฝั่งขวาก็จะเป็นบ้านที่เคยพามาดูอะค่ะ ไฟเขียวอยู่ไหม ไฟเขียว โอเค ถึงแล้วค่ะทุกคน อาราชิยามะ โอ้ คนเยอะ พระอาทิตย์กำลังจะตกเหรอ เดี๋ยวพอหน้าหนาวอ่ะ มันก็จะมืดเร็วกว่าใช่ไหมคะ เอมาตอนเย็นค่ะ 4 โมง น่าจะครึ่งแล้ว ฝั่งซ้ายคือคนเยอะมาก ตรงที่นั่งเล่นตรงนู้นอะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้แบบเห็นรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยก็ แน่นนะคะ แน่นขึ้น เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ เหมือนปลดล็อกอ่ะ อยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบคนออกมากันเยอะ นี่รถลาก ทุกอาชีพก็ดีใจนะ คือมีคนมาเที่ยว มีคนมา ใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจ เอทากะก็ มี plan ไปเที่ยวนะคะ ประมาณ กลางเดือนตุลาคมค่ะ ก็ จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนอนโรงแรม2 คืน ไว้เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเยอะๆนะคะ ตอนนี้ถึง อาราชิยามะเป๊ะๆแล้วค่ะ 4 โมงเย็นยังคนเยอะเลยทุกคน ดูดิ เยอะอะ คนเยอะอะ โห คนเยอะมาก ใบไม้เปลี่ยนสีต้องคนเยอะมากๆมากๆแน่เลยค่ะ ดูดิ โอ้ เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนู้น นี่ที่สะพานนี้ก็คนเยอะมากเลยค่ะ มา เดี๋ยวพาไปดู ช่วงกันยาคนยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ฉุกเฉินจบก็เลยแบบ คนเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ เนี่ย ดีแล้วที่ไม่ได้พานัตโตมานะ คนเยอะมาก สำหรับเอเรียกว่าเยอะเพราะว่าเออยู่ที่นี่ใช่ไหมคะแล้วบางทีมา ถนนนี้คือไม่มีคนเลยนะ แต่ตอนนี้คือแบบคนเต็มอะค่ะ เนี่ยร้านกาแฟนี้อะ ช่วงโควิด ก็แบบไม่ต้องต่อคิวนะ อ๋อทุกคนแบบ ใส่หน้ากากนะ ยังต้องใส่หน้ากากนะคะ แต่อากาศดีมากค่ะทุกคน อากาศดีอากาศดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นแถวๆนี้กันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูถนนหลักกันบ้างนะคะว่า ตอน 5 โมงเย็น อาราชิยามะยังจะคนเยอะอยู่ไหมนะ โอ้โห ร้านค้าต่างๆขายดีเลย ร้านของฝากก็คนเยอะนะ แต่เราลองไปดูกันค่ะ นี่ ทุกคนตอนนี้ 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงเย็นนะ ย้ำ คนยังเยอะเดินกันเยอะเลยค่ะ ถ้ามากลางวันเอคิดว่าเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้แบบ สองข้างทางคือคนเดินแน่นๆเลยจ้า โอ้โห ไม่ได้เห็นบรรยากาศนี้นานมาก รู้สึกเหมือนแบบ กลับมานิดนึงแล้วนะ ถ้าคนไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ได้กลับมา อีก จะต้องคนเยอะมากๆแน่เลย เยอะเยอะ เดี๋ยวเอพาไปสถานี JR ดีกว่า JR อาราชิยามะนะคะ ลองดูว่า รถไฟคนเยอะไหม โอเค ที่นี่เป็นทางที่จะเดินไป JR ได้นะคะ ถ้าใครมา โดย JR ก็ลงซากะอาราชิยามะนะ แล้วก็ ดูตามแผนที่มาเลยค่ะ เนี่ยระหว่างทางก็จะมีร้านของ ฝากร้าน อาหารอยู่บ้างนะ ก็ลอง แวะชิมกันได้ ดูทุกคนนี่ขนาดในซอยอ่ะ คนเยอะเลยอ่ะ อุ้ยร้านเช่าชุดกิโมโน เดี๋ยวเอ นัดกับน้องโย นัดน้องโยน้องตาลไว้ ใบไม้เปลี่ยนสีจะมาใส่ชุด กิโมโนถ่ายรูปกัน นี่นะคะ คนเยอะเลยทุกคน ซอย ซอยเดินไป JR นะคะ นี่ร้านแซนด์วิชเนื้อน่าอร่อยมาก อาราชิยามะ ถ้ามาต้องมีเวลา1วันนะเอว่าจะสนุกนะ ที่นี่มันมีที่เที่ยวเยอะอะค่ะ เยอะแยะเลย เนี่ยอุ้ยหอมมากร้านเนื้อทอด หอมหอม น่ากินมากค่ะทุกคน มีร้านที่กำลังทำเปิดใหม่ด้วยนะ นี่ถึงแล้วค่ะ ใครจะมา JR ก็ได้นะ JR ซากะอาราชิยามะค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว JR แต่ว่าบ้านเอจะอยู่ใกล้ฮังคิวมากกว่านะ JR จะต้องแบบ เดินไกลกว่า โอ้ยจักรยานไฟฟ้าเท่มากเลย <laughs> นี่ค่ะ แต่ถ้าใครเดินไม่ไหว มีแท็กซี่นะ ใครเดินไม่ไหวมีแท็กซี่ค่ะ ก็นั่งแท็กซี่ จากสถานี ไปลงสะพานโทเคสึเคียวได้นะ ถ้ามีผู้ใหญ่เดินไม่ไหวอะค่ะ นี่ค่ะทุกคนถึงแล้ว JR ซากะอาราชิยามะนะคะ มาลงที่นี่ก็ได้ค่ะ ซากะอาราชิยามะ แล้วก็เดินไป โอเคมากๆ นั่งจากสถานีเกียวโตมาค่ะ โอเคเลย เฮ้ยคิดถึงคิดถึง ใกล้ๆนี้มีโรงแรมหลายที่เลยนะ ก็สามารถลอง search กันดูได้นะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เอจะปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วนะ 5:30แล้วนะคะ ไปกลับบ้านกัน อันนี้บนสะพานโทเคสึเคียวนะ เห็นได้ว่า 5 โมงเย็นก็ยังแบบ คนเยอะอะค่ะ คนเยอะทั้งสองฝั่งเลย อากาศดีมาก ตอนนี้คือลมเย็นแล้วมันเป็นลมเย็นที่แบบ ลมเย็นสดชื่นมาก บอกไม่ถูก เอชอบเดือนตุลาคมที่สุดเลยค่ะ คือมันไม่ร้อน แล้วก็มันไม่หนาวเกินไปอะค่ะ คือมันอากาศดีอะค่ะ ตุลาคม ชอบชอบ แล้วอาทิตย์นี้คือไม่มีฝนเลยนะ อาทิตย์นี้คือแดดดีมาก เฮ้ย ถ้าให้พูดถึงใบไม้เปลี่ยนสีจังหวัดเกียวโตก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ทุกคนแนะนำให้มาดูนะคะ มาดูใบไม้เปลี่ยนสี เพราะว่ามีอีกหลายสถานที่มากๆที่ วิวว้าวอะค่ะ ปีนี้เอตั้งใจจะ พาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีเยอะๆนะ นี่ร้านค้าอะไรเปิดหมดเลยค่ะ ผู้คน จับจ่ายใช้สอย ชอบมาก เอคิดว่าถ้าเอไปเดินเล่น อาจจะเจอน้องๆคนไทยนะคะ หลายๆสถานที่ทั้งคีบูเนะทั้งอะไรอย่างเงี้ย ดูค่ะ คนเยอะเลย เห็นสุนัขแล้วคิดถึงเลยเดี๋ยว คิดถึงนาโตะ <laughs> ชอบชอบ นี่เดี๋ยวเราจะปั่นกลับบ้านกันนะคะ ตอนที่เรามาค่ะ ใช้เวลาปั่น 10 นาทีเองนะ เอดู จากการอัดวิดีโอนะคะ 10 นาที 10 ถึง 15 นาที เดี๋ยวขากลับก็อาจจะประมาณ 10 นาที ก็จะถึงบ้านนะคะ นี่ก็คือการออกกำลังกายของเออย่างหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินนัตโตะอีก1 ชั่วโมง นั่นแหละค่ะ เคล็ดลับ หุ่นดีของเอก็คือ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วย และก็มีตัวช่วยไมโครไดเอท ด้วยนะคะ ก็ จะทำให้เราหุ่นดีสุขภาพดีได้แน่นอนค่ะ นี่ทุกคน ต้นซากุระ คือใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เนี่ย ข้างหน้าเนี้ยค่ะทุกคน ต้นซากุระจะเริ่มร่วงก่อน คือยังไงดี ต้นไม้อ่ะ มันก็มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วแต่ว่าต้นไหนจะแดงก่อน แดงหลัง แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ จะ แดงมาจากภาคเหนือค่ะ ค่อยๆไล่ลงมา เพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะเริ่มพออากาศเย็นๆใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสี ฉะนั้นตั้งแต่ ภาคเหนือก็จะไล่ลงมานะคะ อากาศดีมากนี่เอแบบมองไปข้างหน้าเห็นเกียวโตทาวเวอร์เลย ฟ้าใสมาก ตรงนี้จะเป็นเลนจักรยานกับเลนเดินนะ ก็เราเป็นจักรยาน ต้องระวังคนเดินนะคะ เนี่ยระวัง โอ้ย สำหรับเอแนะนำเลยค่ะ ว่า ตรงสถานีฮังคิวอาราชิยามะ กับสถานี JR เมื่อกี้มี ร้านเช่าจักรยานค่ะทุกคน ก็คือไปเช่าจักรยานมาปั่นเลย สนุกกว่าด้วยแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่านะจักรยาน เผื่อใครอยากไปหลายที่หรือว่าใครอยากปั่นจักรยาน มาหาเอกับทากานาโตะไปเช่าจักรยานเลยค่ะ แล้วก็ปั่นมา เนี่ยตามทางนี้เลย <laughs> ทุกคนบอกใครจะจำได้ ปั่นจักรยานมาหาเอกับทากาดีกว่าอย่างเงี้ยดีไหมคะ <laughs> ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆช่วงนี้แหละ ประมาณ 5:30 4 โมง 5 โมงคนก็จะจูง สุนัขออกมาเดินกันเยอะ เนี่ยข้างหน้าเอก็มีชิบะด้วย มีชิบะ ที่ญี่ปุ่นเลี้ยงพุดเดิ้ลเยอะสุด นี่ชิบะ ชิบะ คิดถึงนัดจังนะ นัดแต่จัง เลี้ยงสุนัขก็ดีนะคะ ช่วยฮีลจิตใจเราได้ มีอะไรก็คุยกับสุนัข <laughs> แต่ก็ เลี้ยงสุนัขต้องยอมรับอย่างหนึ่งเรื่องเวลาที่เขาแก่อะค่ะ เรื่องนี้เราก็ต้องแบบยอมรับแล้วก็อยู่กับเขาให้ได้นะ ช่วยกันดูแลกันและกัน เฮ้อสดชื่นไม่เหนื่อยเลยค่ะอันนี้คือแบบ เพราะว่าอากาศมันดีไง เราไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเลยแล้วเอใส่แจ็คเก็ต บางๆมาคุมลมคือแบบโอ้ย เดี๋ยวพอสักช่วงฤดูเนี้ยค่ะเอก็จะค่อยๆ ผิวขาวขึ้นนะคะเพราะว่า อากาศมันดีแล้วก็แดดมันก็เบากว่าหน้าร้อนเยอะไง 2-3 เดือนนี้เดี๋ยวก็กลับมาขาวเหมือนเดิมโอ้ยน้องหมานั่งจักรยาน <laughs> เนี่ยถ้าเอเอานัตโตมาเดินไม่ไหวอะค่ะ ค่อนข้างไกลแต่นัตโตเคยเดินมานะ บางครั้งเอก็พานัตโตเดินมา3ตัวนี้เจอตลอดเลยเอเจอตลอดไงแต่ไม่รู้ชื่อ <laughs> นี่เลยทางกลับบ้านนะคะ <sighs> อาจจะเมื่อยขานิดนึงเพราะว่ามันเป็นจักรยานไม่ใช่ไฟฟ้าไง ใช้แรงขา อันล่ำๆของเราปั่น ตุ๊ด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  ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวถ้าเปิดประเทศแล้วก็ เอว่าหลายๆคนคงพร้อม ที่จะมาเที่ยวเกียวโตแน่นอนเลย เนาะ แถวๆนี้บ้านใหญ่มากค่ะเหมือนหมู่บ้านคนรวยอะ บ้านใหญ่มีบริเวณกว้าง สรุปเลยนะใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะใบเมเปิล ใบ ภาษาญี่ปุ่นโมมิจิอะนะ ยังเขียวอยู่นะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยค่ะ ยังเขียวจริงๆถ้าข้างหน้าเนี้ยเป็น ใบไม้แดงหมดก็คือแบบ ว้าวอะทุกคนมันโรแมนติกมาก ฤดูนี้คือฤดูโรแมนติกมากๆค่ะ ชอบ เดี๋ยวพานัตโตะ ไปถ่ายรูป เยอะๆนัตโตะมีอินสตาแกรมด้วยนะคะพี่ๆถ้าใคร คิดถึงนัตโตะจังอยากดูรูปนัตโตะจังน่ารักน่ารักก็ สามารถไปติดตามที่ Instagram นัตโตะ_ชิบะอินุกันได้เลยนะคะ หรือถ้าใคร อยากดู Omiyage Japan เป็นแบบ รูปภาพ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะคะ search ชื่อว่า Omiyage Japan ได้เลยค่ะ ใกล้ถึงบ้าน รถติด รถติดเลยโอเค ไปค่ะ ชอบญี่ปุ่นนะ เขาแบบ ดูนะ คันนี้คือจอดอยู่ เดี๋ยวจะไปได้ค่ะ ไปดู โอเค แต่ต้องระวัง เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว อีกสัก5 นาทีก็ถึงบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเจอนัตโตะจังกันที่บ้านนะคะ ตอนนี้เอรับนัตโตะจังมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่น กัน 5:45นี่เลย นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นใบไม้ของต้นซากุระนะคะ ข้างหน้าเอนี้คือต้นซากุระทั้งหมดเลย ใบไม้เริ่มร่วงแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงแล้ว คนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว เดินเล่นนัตโตะอีกสักครึ่งชั่วโมงเอก็จะกลับบ้านนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ชมวิดีโอให้บ้านเรา ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ